ตอนนี้นี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอะ ตอนนี้นี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ยังดื้อ ไม่ฟัง ตอนนี้นี่ก็ดื้อ เขาไม่แย่ แย่เลย เฮ้ย หน้าไม่หล่อเลยอะ เฮ้ย ไม่แย่เลย เฮ้ย ไม่ดี ไหน เฮ้ย ไม่ดีแน่เลยอะ เฮ้ย ไม่ฟัง ไม่เชื่อฟังเลยแย่ เฮ้ย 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 ไม่แย่เลย เนี่ย แย่ สักแป๊บนึงก็ไปโรงเรียนแย่เลย อู้ กลับมาบ้านแย่ โอ้โห แย่ แย่เลย ไม่ยอดเยี่ยมเลย แย่ แบบนี้ไม่ดี แบบนี้ไม่มีใครเล่นด้วย นี่ แย่เลย ดูทุกคน ถ้าสมมุติเด็กๆร้องไห้ คือแย่นี่ ไม่ดี ไม่พูดไม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เล่นด้วย ตอนนี้อินดี้ยังแย่ ไม่ดีเลย ไหม แย่ แย่นิดเดียว เดี๋ยวก็ยังร้องไห้ นี่เห็นไหม แย่เลย ไม่ยอดเยี่ยมเลย